สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 25 พฤษภาคม 2565 วันนี้ผมจะมาทำคลิป เกี่ยวกับน้องแตงโมอีกสักคลิป โอเค สโลแกนของผมพูดไม่เหมือนใคร ถ้าพูดเหมือนคนอื่นผมจะไม่พูด ผมเพิ่งทำคลิปที่แล้วเมื่อ2 วันก่อน วันนี้ผมขอกลับลำครับ 180 องศา คล้ายๆกับหมอปลา ผมก็ทำเข้าข้างแกไปแล้ว ผมก็ต้องกลับลำ เมื่อรู้ว่าอะไรมีการจัดฉาก อันนี้ก็เหมือนกันครับ ใครล่ะครับจะคาดคิดว่า คุณแม่จะส่งโทรศัพท์ ไปอเมริกาให้ไอ้บังแจ็ค นี่แม่ก็จะขอเวลาอีก2 วันจะมาแถลง จะบอกว่าขายหรือไม่ขายก็ไม่รู้เห็น มีใครบอกว่ามีข้อมูลการโอนตัง ไม่รู้แกจะแถไงนะครับ แกอาจจะว่าไม่ได้ขายก็ได้ เพียงแต่ส่งให้เขาเฉยๆเขาก็ส่งเงินให้ ต่างตอบแทนมีน้ำใจต่อกัน เอาแล้วแต่จะพูดครับ ผมก็เอาใจช่วยนะครับ ไม่อยากว่ามาก แต่ วันนี้ผมจะมาพูดถึงไอ้บังแจ็ค ผมจะไม่พูดใส่ร้ายหรือ ให้ร้ายใครนัก แต่ คลิปที่ผ่านมาผมเคยพูดให้ร้ายอยู่คนหนึ่งคือไอ้ จิ้งเขียวยันตะ ครับเพราะคน อายุเยอะก็พอรู้ แต่ก่อนมันเลวขนาดไหนต้องหนีไปเมืองนอก มันก็ยังลอยหน้าลอยตากลับเมืองไทยได้ ผมว่าเลวนะครับ ผมไม่นับถือว่ามันเป็นพระ แต่ใครยังจะนับถือว่ามันเป็นพระกราบไหว้กันก็แล้วแต่ ไอ้นั่นนะครับ ผมก็จัดหนัก ครับ คนที่สองที่ผมจะจัดหนักก็คือไอ้บังแจ็คนี่แหละ ผมกลัวมันฟ้องร้องไหม ก็เหมือนกันทั้งคู่ครับ ยันตะ ผมก็ไม่กลัวฟ้องร้อง ไอ้บังแจ็คผมก็ไม่กลัวฟ้องร้องหรอก เพราะมันเลวจริงพฤติกรรมมันอยู่เมืองไทยก็ไม่ได้ สร้างคดีไว้เยอะ ใครที่ตามข่าวโซเชียลคุณไม่เห็นข่าวมันบ้างเลยครับ กระเสียโป้กันนี่ก็ทะเลาะกันกับคุณบุ๋มปนัดดา คดีอะไรมันก็ไปเสือกกับเขาจนหมด อะไรผู้หญิงอะไรก็ไปใส่ร้ายเขาก็หมดอะไรนะ เมียพี่เสก เมียใคร อะไรเมียคนตัวลายๆแล้วก็นั่นนะครับ พฤติกรรมที่ผ่านมาอย่างที่เขาแจ็คอุปโลกแจ็คลวงไอ้ บางแจ็คลวงโลกนั่นแหละครับ สำคัญจริงๆล่ะครับมันเลวขนาดนี้ไม่มีใครรู้ประวัติมันหรือไงก็ยังมีคนไปเชื่อถือมันอีก ให้ข้อมูลบ้าง ไอ้คนอย่างนี้ครับคือคนหิวแสง หิวแสงตัวจริง ไม่ว่ามีคดีมีประเด็นอะไรกูจะเอี่ยวเขาด้วยหมด หยาบคงหยาบคายนั่นแหละครับ คนไปเชื่อมันอย่างคุณแม่เนี่ย ผมก็ พอเข้าใจนะครับแกอาจจะ เสียลูก จิตอารมณ์ไม่ค่อยปกติ ใครมาเป่าหูใครไปติดต่ออะไรแกเนี่ยแกอาจจะหลงเชื่อ พูดมาตอนนี้ยังมีความหวั่นไหวครับต้องเสียลูกใหม่ๆสภาพจิตใจแกก็อาจจะถูกชักจูง หลอกง่ายๆครับ แต่ไอสื่อสารมวลชนของประเทศไทยเนี่ยครับ ผมว่าเต็มๆเลยนะครับคุณก็มีบรรณาธิการคุณก็มีผู้จัดการอยู่ ทำไมพวกคุณจะไปให้ราคากับมันไอ้บางแจ็คเนี่ย คุณก็รู้ว่ามันอุปโลกมันลวงโลก คุณก็ยังเอามาเป็นออกทีวีให้มันออกสัมภาษณ์ให้มันวิดีโอคอล คุณไปให้ความสัมพันธ์กับมันเองล่ะครับ แต่ก่อนเขาไม่มีใครเชื่อถือมีเรื่องกับเสี่ยโป้เขาก็ไม่มีใครเชื่อถือให้มาออกทีวี มีเรื่องกับคุณปุ๋มมนัดดา ว่าเขาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ให้มันออกทีวี มีแต่ช่วงนี้แหละครับ ที่พอเกิดกระแสแตงโมมันก็มาหาเกาะกระแส ไอ้สื่อบ้านเราก็ยังไปเชื่อมัน อย่าให้ผมต้องเอ่ยนะครับว่าสื่ออะไรมีหลายสื่อแล้วครับ ช่องอะไรนะเราเห็นกันอยู่ ผมถึงไม่เข้าใจจุดประสงค์ของพวกคุณคุณมันเอามันมาออกทำไม ผมมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้ครับพวกคุณอยากขายข่าว ผมว่าพวกคุณตรงๆเลยนะครับ เอาคนชั่วๆมาออกทีวีเพื่อขายข่าว เพื่อสร้างประเด็นในสังคม คุณอยากให้ประชาชนมุ่งแต่อย่างนี้หรอครับ ไอ้เรื่องคนเลวๆคนชั่วๆผมไม่เห็นด้วยนะครับ เนี่ย แล้วเนี่ยพอคนเลวๆชั่วๆออกทีวีเยอะๆคนก็รุมด่ามันด่านั่น สุดท้ายมันก็ตั้ง ใครด่ากูกูก็จะฟ้อง ก็ฟ้องมาเถอะครับ มึงเข้าเมืองไทยให้ได้ก่อน ผมเห็นหลายคนแล้วครับ ชอบเอาคนเลวๆคนนั่นออกมาออกทีวีให้คนเขาด่า เวลาใครเขาด่าสมมุติถ้าไม่ใช่บางแจ็คเนี่ย มันก็เรียกเงินได้ละ คนด่าเขาก็ด่าเกิน ความเหมาะสมมันก็เก็บข้อมูลไปฟ้องร้องเรียกเอาตังค์ ไว้กินไว้เลี้ยงชีพมันอยู่แล้ว โอเคนะครับสำหรับไอ้บังแจ็คเนี่ย ผมว่ามันเลว และสื่อที่เอามันมาออกก็เลวด้วย ผมพูดแรงๆอย่างนี้แหละครับ ถ้ามันยังได้ออกทีวีแล้ว สื่อยังหนุนมันอยู่อย่างเงี้ย ผมว่าสังคมไทยเราวิปริตแล้ว คดีน้องแตงโม ผมว่าผมพูดแค่2คลิป นั่นก็คือสาระของมันนะครับ สาระของมันผมก็บอกอยู่แล้ว ข้อมูลทุกอย่างนะอยู่ในโทรศัพท์ อยู่ในรถ คุณไปถอดข้อมูลมาเถอะ ใหม่ๆ คนไม่ระวังตัวเขาพูดมาหมดจนหมดแล้วครับ คุณต้องเอาเก็บข้อมูลนั้นมาให้ได้ ข้อมูลไลน์ข้อมูล Facebook ข้อมูลบันทึกเสียง ในรถก็มีการบันทึกเสียง มือถือก็มีการบันทึกเสียง ขอเขาได้หมดครับ ผมเห็นใครเขาดักฟังคุณก็ยังขอเขาได้กันได้ ไอ้คดีแบบเนี้ย คุณก็น่าจะขอได้ คือทุกคนเหมือนเรารู้ข้อมูลแล้วครับ แต่ปล่อยให้คนพูดกันไปเรื่อย ไม่มีใครออกมาโต้มาแย้ง ผมเกลียดจริงๆนะครับ ไอ้ประเด็นที่ว่ามันเป็นความลับที่ไว้พูดกันในศาล เปิดเผยไม่ได้ เปิดเผยมาแล้วครับ ความจริงก็คือความจริง อย่างครูปรีชาแกพูดนั่นแหละ ถ้าคุณเปิดเผยความจริงอ่ะ คนมันจะได้ดิ้นไม่ได้ จะได้ไม่มีคนอย่างไอ้บางแจ็คมาตอแหล ยังจะไม่ได้มีคนหิวแสงมา ทำให้ประเด็นมันเบี่ยงเบน อ่ะ โอเคครับ ผมก็พูดเกือบ8 นาทีแล้ว วันนี้ขอพูดแรงๆหน่อย อย่างที่ผมบอกครับ พูดไม่เหมือนใคร ถ้าพูดผมเหมือนคนอื่นผมจะไม่พูด โอเค วันนี้ผมอัดไอ้บางแจ็คเต็มๆ อย่าไปกลัวมันครับ คนอย่างนี้มันไม่ใช่คนไทย มันอยู่เมืองไทยไม่ได้ เพียงแต่หากินเมืองไทย นานแล้วพูดไทยได้แค่นั้น แต่จริงๆมันไม่ใช่คนไทย มันไม่ควรอยู่ในประเทศนี้ด้วยซ้ำ โอเคนะครับ ช่วยกันแชร์สื่อต่างๆ ผมก็ว่าคุณเต็มๆนั่นแหละครับ คุณเอาคนที่ชั่วอย่างมันมาออกทีวี คุณก็เป็นส่วนหนึ่งในความ ผิด ที่ส่งเสริมมัน โอเคนะครับไซโยนาระ บายบาย